ช่วงนี้อากาศร้อน ถึงจะร้อนอย่างไร เราก็ยังพออดพอทนกันได้ แต่รู้หรือไม่ว่าในบางยุคบางสมัยนั้น ฝนไม่ตกยาวนานเป็นแสนปี ทำให้ต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆ แห้งตายจนหมด แล้วจะมีพระอาทิตย์ดวงที่สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด ปรากฏขึ้น ความร้อนของดวงอาทิตย์จะเผาไหม้โลกและจักรวาลจนมอดไหม้ นั่นคือยุคของการอวสานของโลกและจักรวาล ซึ่งจะผ่านไปยาวนานมากๆ โลกจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งเรื่องนี้มีปรากฏในสุริยสูตร โดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ไม่น่าชื่นชม ให้กำหนดเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ในสังขารทั้งปวง โดยทรงเล่าถึงพระอาทิตย์จำนวนต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลก ดังนั้นสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง อย่าประมาทในชีวิต ให้พวกเราทุกคนเร่งสั่งสมบุญสร้างบารมีให้เต็มที่ ชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรือง ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เจริญพร